เปิดโพสต์ล่าสุดหน่องท่าผาลูกน้องกำนันนกก่อนโดนตำรวจวิสามัญ จากกรณีเจ้าหน้าที่ตำรวจวิสามัญหนองท่าผาเมื่อช่วงเช้ามืดวันที่ แปด กันยายน หกสิบหก เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนกองบัญชาการสอบสวนกลางได้พยายามเข้าจับกลุ่มนายธนัญชัยหมันมากหรือหนองท่าผาอายุ สี่สิบห้า ปี ซึ่งเป็นผู้ต้องหาหลังจากก่อเหตุยิงเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงเสียชีวิตหนึ่งคน และบาดเจ็บอีกหนึ่งคนเหตุเกิดที่บ้านของกำนันนกต่อมาหนองท่าผาได้พยายามหลบหนีจนจนมุมที่โรงเจ้าหลังวัดพระแท่นดงรังอำเภอท่าเรือจังหวัดกาญจนบุรี และมีการยิงต่อสู้จนหนองท่าผาถูกวิสามัญ ล่าสุดกำนันนกย่องมอบตัวตำรวจนครปฐมและปิดปากเงียบส่วนทนายและพ่อเตรียมยื่นประกัน และเมื่อไปย้อนดู เฟซบุ๊ก ของหนองท่าผามีความสนิทสนมกับกำนันนกเป็นอย่างมากถึงขั้นมือขวาเลยก็ว่าได้โดยมีการโพสต์ภาพส่งเฟรมกับกำนันนกอยู่ตลอดล่าสุดคือวันที่ สิบเก้า สิงหาคม หกสิบหก เป็นภาพนั่งดื่มกินเลี้ยงเป็นจังหวะที่หนองท่าผาไปกอดคอกำนันนกชูไม้ชูมือร้องเพลงกันอย่างเฮฮามีความสุขพร้อมมีข้อความรักลูกพี่ครับ